สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีวันหยุด วันหยุดก็บ่เฮ็ดหยังหลายดอกพี่น้อง พักผ่อนอยู่บ้านเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน มื้อนี้มีของแซ่บมาฝากมาต้อน ตัวเป็นอาหารแซ่บๆ ของแซบอีสานบ้านเฮา ลูกน้ำปาว วัตถุดิบก็มาจากเขื่อนลำปาว อันนี้เป็นเนื้อท้องปลาสวายครับพี่น้อง เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้สิมาหมกเนื้อท้องปลาสวายแซ่บๆ ใส่ผักหอม ใส่ผักอีตู่ สู่พี่น้องกินครับ คลิปใดมาก็หั่นแต่ตะไคร้เนาะป๋าโป๊ก <coughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูด บ่ว่าอาหารไทย อาหารภาคใด ภาคอีสาน ภาคเหนือก็คือกันล่ะพี่น้องครับ สามเกลอ ขาดบ่ได้อีหลี ใส่กระเทียมนำแน่ นี่ ตัดคาวจักหน่อยพี่น้อง <laughs> บอกบ่ยากเด้ บ่ได้มีวิธีการอิหยังมากมาย เคล็ดลับหยัง ทุบโปโลดป๋าโป๊ก เฮ็ดกินง่ายๆ สไตล์ป๋าโป๊กครับ เฮ็ดกินง่ายๆ กินได้อร่อยด้วย อร่อยกับปากไผปากมันดอกพี่น้องเอ้ย ผู้มักผู้บ่ แต่ละท้องถิ่น แต่ละพื้นที่ แต่ละภาคบ่คือกันดอก อย่าว่าแต่เป็นภาคเป็นประเทศเถาะ แต่ละครอบครัวนี่ บ้านหมู่บ้านเดียวกันก็เฮ็ดกินแตกต่างกันอยู่เด้พี่น้อง มันก็สืบทอดกันมาเนาะ จากพ่อจากแม่ สืบทอดมาจากพ่อจากแม่ พาเฮ็ดพาสร้าง ต้นหอมนี่เฮาก็สิหั่นไว้เลยพี่น้อง หั่นเตรียมไว้เลย เนี่ย หมกบ่ต้องเฮ็ดตอนน้อยดอก หมกอ่อมแกงภาคอีสานเฮาหั่นตอนใหญ่ๆ จั่งซี้ ผักอีตู่นี่ก็เด็ดไว้แล้ว ล้างไว้เรียบร้อย พริกแห้งครับ มา เฮามาตำเครื่องแกงเครื่องอ่อมกันก่อน เครื่องแกงเครื่องอ่อมเครื่องหมกอันเดียวกันครับ อีสานบ่ยาก ป๋าโป๊กก็แปลงไปนิดไปหน่อย กินได้อร่อยพร้อม แซ่บพร้อม กระเทียมตะไคร้ที่เฮาหั่นไว้ครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกแห้งครับ มักเผ็ดใส่หลายเด้อ ผู้เฒ่าตาพ่อตาแม่เพิ่นว่าใส่เกลือจักหน่อยจั่งตำแหลกง่าย อันนี้สากครับ อันนี้ตำ <laughs> พอยุๆ ครับพี่น้อง บ่ต้องเอาแหลกหลายดอก เอาพอได้หยำนำแหน่ เด้ อีสานบ้านเฮา ขวดสากขวดครกใส่นำพุ้นเด้ หม้อบ่งามดอกพี่น้อง หม้อใบเก่าๆ นี่ล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้เป็นเจ้าเป็นนายหลายๆ ก็ย้อนหม้อเก่าๆ ดำๆ แม่นอีหลีบ่น้อ ป๋าโป๊กสิเฮ็ดเบิ่งกันนะ หาเทื่อลูกข้อยได้เป็นเจ้าเป็นนาย <laughs> แต่ว่านายนี่ 15 ปีมันก็ได้เป็นดอกหวา ใส่พริกแกงลงไปครับ ตามด้วยเนื้อท้องปลาสวาย เนี่ย ผงนัวนิดหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าแม่นงเยาว์ <laughs> ใส่สองทัพพี เติมน้ำเลยพี่น้อง บักหลายพุ้นนี่ ชั่วปลาที่สุก น้ำเมิดสุกพอดี ผักอีตู่นี่ใส่ไปพร้อมกันเลยครับ ผักหอมใส่ลงไปเลย เนี่ย เสร็จแล้วก็คนให้เครื่องเข้ากันครับ บ่ได้ใส่หยังหลายเด้อพี่น้อง เครื่องมีส่ำนี้ล่ะ ระวังแต่สิเค็มจักหน่อย เพราะว่าเฮาใส่เกลือตอนเฮาตำเครื่องแกง เครื่องอ่อมแล้วเนาะ ส่วนจะนึกว่าผักอีตู่คือใส่พร้อมกันโลด ใส่พร้อมกันเลยพี่น้องครับ หอมอบอวลอยู่นี่ล่ะ เรียบร้อยครับ เอาไปใส่บัดนี้ อันเอาไว้นี่ก็เน่าครับ ยกขึ้นตั้งไฟก็สุกพี่น้อง <laughs> ยกขึ้นตั้งไฟ ปล่อยให้เดือดปุดๆ ไปนี่แหละ แล้วก็สุกครับ ระหว่างที่รอหม้อสุก บ่มีเวียกครับพี่น้อง มาหั่นใบบักกูดเล่นโลดเฮา หั่นเล่นฝอยๆ จักหน่อยเด้อ เนี่ย ฝอยส่ำนี้ก็พอแฮงแล้ว หม้อกับฝาก็มาเป็นตาฮักแท้ <laughs> สุกไปหนอ โอ้ย กำลังเดือดดีเลยพี่น้อง รอสักครู่ ให้น้ำบกจักหน่อย คนบ่ได้ตอนนี้ ปลาสวายเนื้อเพิ่นเละนะครับ ถ้าเฮาคนนี่มุ่นหมดเลย สิได้ซดน้ำเอานะครับ ถ้าจักคราว โอ้ มักแต่ฝากับหม้อนี่ล่ะ เปิดหม้อ โอ้ หอมหวนพี่น้องครับ สุกแล้ว แต่ว่าก่อนที่เฮาสิปรุง เฮาก็เอาใบบักกูดที่เฮาซอยเล่นนะพี่น้องครับ <laughs> โรยหน้านิดนึงเว้ย บ่ได้ซอยเล่นดอกหวา ที่จริงก็เอาไว้ถ้าซอยใส่นี่ล่ะ ปิดฝาเอาความหอมครับ อบอวลอยู่ในนี้ ปล่อยให้อบอวลเอากลิ่นหอมๆ ของใบบักกูดจัก 2-3 นาทีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้วครับ นี่ โอ้ หอมไปไกลบ่เนาะ ตักใส่ถ้วยเท่านั้นแหละพี่น้อง แซ่บๆ กินข้าวงายนำกันเด้อครับ หมกหนังท้องปลาสวายเขื่อนลำปาว บ้านข่อยนี่ละ ปลาสวายหม่องอื่นแซ่บบ่ ก็สิแซ่บคือกันอยู่นั่นละ <laughs> นี่ น้ำบ่จ่อจักหน่อยเด้อพี่น้อง พอได้จ้ำ น้ำบ่หลายเด้ นี่หมกหม้อ น้ำบ่หลายครับ พอจ้ำ พอจ้ำ พอเสียดายนี่ตั๊ว แฮ่งน้อยแฮ่งแซ่บเพิ่นว่า เฮ็ดหน่อยๆ เค็มๆ พอได้จ้ำเข้าปากจักคำว่าซั่น อันนี้บ่น้อยแล้ว นี่เป็นหม้อพุ้นล่ะพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวแซ่บๆ นำกันครับ หมกหนังท้องปลาสวาย ซิมจักคำก่อนพี่น้องครับ แซ่บๆ แซ่บบ่เนาะ หนังปุ้นท้องอย่างเดียวเลย ปรุงมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ เอามาพี่น้องครับ โอ้ย มันแซ่บอีหลีเด้อ